Welcome, O Ramadan. You are honored, O month of the Quran. It is Ramadan. O one who sleeps, stand up and declare.
ท่านผู้ชมครับ วันนี้ รายการของบ้านเรานะครับนำทุกท่านนะครับมาสู่เดือนรอมฎอนอันประเสริฐนะครับ วันนี้เรามามัสยิดมุกะล่อมนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับได้พบกับท่านอิหม่ามประจำมัสยิดนะครับ เชิญครับ
ครับผมนายวิชิตวันยีอิหมัมประจำมัสยิดมุกะรอมบ้านบางทองและ ประธานมัสยิดสัมพันธ์ ผม มีความ ปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่งที่คณะท่านผู้ว่าราชการจังหวัด แล้วก็ประธานจังหวัดแล้วก็ท่านนายก อบจ.จังหวัดภูเก็ตและก็คณะแล้วก็ มี วัฒนธรรมจังหวัดแล้วก็มีหลายๆหน่วยงานที่ผมจะมาเอ่ยชื่อตรงนี้มีเยอะวันนี้ ก็ทีมงานของท่านผู้ว่าราชโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้มา ตรงนี้มาที่มัสยิดมุกะรอมบ้านบางทองแห่งนี้ผมในนามอิหมัมประจำมัสยิดมุกะรอมบ้านบางทอง และชาวบ้านบางทอง ก็ขออวยพร ให้ ทุกท่านที่ได้มาเยี่ยมเยียนพี่น้อง มุสลิมในชุมชนบ้านบางทองแห่งนี้ ดังนั้นผมขอจากเอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็ขอให้ ผู้ที่ได้มาเยี่ยมเยียน พี่น้องเราในชุมชนบ้านบางทองณมัสยิดมุกะรอมแห่งนี้ขอให้ท่านนั้นมีอายุยาวยืนนานแล้วก็คิดอะไรหรือว่าจะทำอะไรให้สมดัง ความปรารถนาของท่านทุกๆท่านครับผมขอขอบคุณครับ
สมาชิกสภาหลายๆท่านรวมทั้งท่านประธานองค์การอิสลามประจำจังหวัดภูเก็ตท่านวัฒนธรรมจังหวัดภูเก็ต ท่านอิหมัมนะครับ วันนี้ ในนามขององค์การบริหารส่วนตำบลเชิงทะเลและกลุ่มมัสยิดสัมพันธ์บ้านบางเทาต้องขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัดภูเก็ตได้มาที่มัสยิดมุการอมบ้านบางเทามาร่วมกำลังใจในการละศีลอดของเดือนรอมฎอน ของปีฮิจเราะห์ศักราช 1432 ในวันนี้นะครับและก็เป็นข่าวดีอีกเช่นกันนะครับที่ท่านนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตท่านนายกไพบูลย์ได้มาสถานที่จริงและก็ท่านมาตลอดอยู่แล้วและก็ท่านได้เห็นว่ามัสยิดยังจะต้องพัฒนาโดยเฉพาะอาคารพิพิธภัณฑ์อาคารอเนกประสงค์ที่จะดำเนินการในปีงบประมาณต่อไปนะครับต้องขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับขอให้ท่านได้เป็นนายกนานๆด้วยครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ครับ อีกสักครู่นะครับเราไปดู พิธีละศีลอดกันนะครับ
ได้แล้วยาวเลย
เดี๋ยวท่านจะได้ชมนะครับว่าประเพณีนะครับและก็พิธีปฏิบัติเป็นยังไงครับขอเชิญชมครับ
It
องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนำคณะเยี่ยมพี่น้องมุสลิมตำบลเชิงทะเลในช่วงรอมฎอนปี 2554 เมื่อช่วงค่ำของวันที่ 5 สิงหาคม 2554 นายไพบูลย์อุปติสิงห์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยนายสรธรรมจินดารองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนายสนธยาสุนทารักษ์สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตได้ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนเขตพื้นที่ตำบลเชิงทะเลในโครงการส่งเสริมประเพณีวัฒนธรรมการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนของพี่น้องชาวมุสลิมในจังหวัดภูเก็ตประจำปี 2554 โดยมีนายประยูร นู่สุขวัฒนธรรมจังหวัดภูเก็ตนายบำรุงสัมเภารัตน์ประธานคณะกรรมการอิสลามจังหวัดภูเก็ตนายมาโนชพันชลาดนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเชิงทะเลตลอดจนอิหม่ามผู้นำท้องถิ่นและพี่น้องชาวตำบลเชิงทะเลเข้ารวมณมัสยิดมูลกันร่มบ้านบางเท่าตำบลเชิงทะเลอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตนายไพบูลย์อุปติสิงห์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตกล่าวว่ารู้สึกภูมิใจในการต้อนรับอันอบอุ่นของอิหม่ามและพี่น้องชาวตำบลเชิงทะเลซึ่งในค่ำคืนนี้ได้เห็นถึงความเสียสละและความอดทนอดกลั้นของพี่น้องที่มารวมกันทำความดีช่วยเหลือซึ่งกันและกันสำหรับเดือนรอมฎอนเป็นเดือนอันประเสริฐเชื่อว่าอัลเลาะห์จะประทานพรให้ทุกท่านมีความสุขและสมประสงค์ทุกประการสำหรับการเยี่ยมเยียนพี่น้องชาวตำบลเชิงทะเลในครั้งนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตได้นำอินทผลัมเพื่อการละศีลอดมามอบให้แก่3มัสยิดประกอบด้วยมัสยิดมูกันร่มมัสยิดอารีซุนนะและมัสยิดดารุนเอียซานโดยรวมรับประทานอาหารกับพี่น้องมุสลิมในค่ำคืนนี้ด้วย
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับเราได้ นำทุกท่าน มาที่บ้านบางเทานะครับมัสยิดมุกะล่อมนะครับเราพบกับท่านนายกมาโนชพันฉลาดท่านสจ.สมมิตรสืบสินนะครับซึ่งเรามาร่วมในพิธีละศีลอด ในเดือนรอมฎอนอันประเสริฐนี้นะครับจะเห็นได้ว่าพี่น้องทุกคนร่วมกันทำความดีร่วมกันสร้างตัวอย่างแห่งการทำความดีนะครับช่วยเหลือผู้อื่นนะครับช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส อดทนอดกลั้นต่อสิ่งต่างๆนะครับผมคิดว่า พระพรต่างๆนะครับที่อัลเลาะห์ให้นะครับจะได้รับอย่างสูงสุดนะครับในเดือนรอมฎอนนี้ก็ถือโอกาสนี้นะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับได้รับพระพร โดยทั่วหน้ากันนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆครับขอบคุณครับ
ว่าอะไร